แล้วนะคะสาวๆ ถ้าสาวๆคนไหนไม่อยากปล่อยให้ผิวหน้าดูคล้ำดูไม่เด้งไม่ใสไม่เนียนนะคะพี่ผมจะแนะนำตัวกันแดดตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นกันแดดเนื้อใยไหมนะคะ เขาจะช่วยเน้นปกปิดคุมมันนะ แล้วก็เนื้อบางเจี๊ยบ เขาจะทำให้หน้าเราดูใสดูเด้งดูเนียนและกันน้ำ100%พี่ผมบอกเลยนะคะว่า ตัวนี้ทาแล้วนะ ไม่ต้องทาแป้งได้เลยเนื้อเนียนนิ่มมากๆ แล้วเนื้อเบามากค่ะ บอกเลยนะคะว่าผิวหน้าที่ขาวไม่สม่ำเสมอกันนะคะ เขาจะทำให้ผิวหน้าเราขาวสม่ำเสมอและเกลี่ยง่ายมากๆ เนื้อเนียนเนื้อนิ่มมากๆนะคะ ที่สำคัญนะ เขาจะเบาหน้าแล้วก็ไม่ติดแมสนะ ถ้าสาวคนไหนยังติดแมสยังปิดแมสอยู่นะคะ ตัวนี้ไม่ติดแมสนะ แล้วกันน้ำ100%หน้าเราจะเนียนใช้ได้กับทุกสภาพสีผิวนะคะไม่ว่าจะเป็นผิวเข้ม ผิวดำแดง ผิวขาวเหลืองหรือว่า ผิวที่ไม่เสมอการเป็นฝ้าเป็นกระเขาสามารถปกปิดได้ดีมากๆ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้สุดยอดแล้วเด็ดมากๆค่ะ สาวๆต้องลองนะคะ